สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily นุกกี้แฟมิลี่แล้วก็ขอบใจเดอร์ Official นะครับ เดี๋ยวจะลองมัดดูนะครับ จะได้หรือเปล่านะฮะเห็นบอกว่าระวังเชือกฟางบาดมือนะครับ
คุณยุพินคุณจิ๋ว
เขา
อ้าวแม่สมรออกมาดู
แนะนำมา
รักแม่ออฟค่ะคุณชนธิดาคุณชนธิดา ส่งของส่งกำลังใจครับส่งกำลังใจก็ขอบคุณค่ะ โอ้แองแหงแท้ อ่ะปั้นปั้น ปั้นฟางก็จะหมดแล้วนะนี่เพราะว่า
เอางี้เดี๋ยวผมจับ
คุณสวัสดีจ้า
ฟางใส่ให้
ขอบคุณค่ะ
งานนี้เนี่ยต้องคือเป็นแม่งาน
ประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะอ้วนไป
โอ้พี่อดิศรลุยเดี่ยวเลย
ใช่ครับ
ลุยเดียว
พี่อดิศรลุยเดี่ยวเลย
ขอว
เลย
เหรอ
างกระเป๋าก่อน
แน่นอน
ขอบคุณแม่ออฟคุณ นะ โอเคนะ ขอนคุณมิ้นนะคะ
ตรงนี้พี่อดิศรบอกว่าจอง
290 นะคะ
<laughs> ใช่เพราะว่าข้างในเต็มแล้ว ลองดู
ลองเบิ่งดูนะครับ
กดให้แล้วจ้าคุณ
ลองเบิ่งในเด้อถ้าหากว่าเธอ
นวพรนะคะหัวใจรัวๆนะคะ
ขอบคุณตุ้มตามด้วยนะ
หัวใจหลายแผ่นเนาะค่ะเนาะ
ไปซื้อฟางกันมานะครับ
ครับผม เห็นว่าฟางไม่พอครับต้องไปซื้อมาอีก
ใช่ใช่ไม่พอ
อันนี้คือยังไม่พอผมว่าน่าจะใช้ฟางเยอะกว่านี้
แน่นนะคะ แบบนี้ยิ่งแบบยิ่งแน่นค่ะ
อืม เดี๋ยวเรา ต้องลองดูก่อน กว่ามันจะมัดเป็นตุ๊กตาได้นะฮะ
แน่นเท่าแบบยันหนิงนะ
เดี๋ยวผมจะมาช่วยอีกทีนึงนะครับผมเอาใบไอ้ตัดเหล็กให้เขาก่อน
ขอบคุณค่ะคุณสิริชัย
แม่รู้สึกว่าตรงนี้มันจะร้อนเริ่มร้อนแล้ว
สามัคคีคือพลังจริงๆแม่นค่ะทำอะไรก็แป๊บเดียวนะคะนี่ใกล้จะเสร็จกันละ
ไม่อันนี้เขามัดอีกสองรอบเหรอมัดอีกรอบหนึ่ง
จ้ารอบบ่ายก็เสร็จ
เออ
ถ้าอยากให้มันแน่นต้องสองรอบนะครับ รอบแรก รอบแรกให้มันเป็นก้อนเดียวกันก่อน
แผนกไปแผนก
เฮ้ย แม่
ต้องมีการ
ตอนนี้ร้อน
เหมือนจะขาดตรงนี้ ต้องไปเพิ่มฟางนะครับ
มันคันซ้ายเด้อพี่น้องเอ้ยเสื้อกันนี่เด้อ
เด้อ
เวลาเราหมุน
แรงมากเลยพากันเก๋าหรือเปล่า
เสร็จแล้วถึงไปอาบน้ำได้ อาบน้ำสระไม่อาบน้ำแล้วนะ อาบเนาะ โอนซะรถบ่เฮ้ย โอนซัก สามสี่สามสี่แล้วบ่เฮ้ย ต่อสามเชื้อกันยังมีชุดอยู่
ไม่
นะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวก่อนนะครับ
น่าจะดีแล้วมัน ยาวๆเลย
นะคะคุณนวลสวัสดีนะคะ
เอาดีๆ เอาเงาเอาสัน
กินข้าวนะคะ
โอ้ยเอาเงามากก็สามเออยังมีเบิร์ดอยู่
มัดเดียวมันหมดแล้ว
คุณ
มีได้อยู่
หัวใจพลังบวก
มากับบอกพ่อแล้วต้นมีลูกซื้อมาสองกระสอบยังไม่พอ
คุณนิติพงศ์นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณหัวใจ
รอบแรกประมาณนี้
แมวเนาะขอบคุณค่ะ เรื่องนี้คุณหมีฟังเนาะ
เดี๋ยวจะ
ใกล้บ้าน
มัดอีกรอบหนึ่งนะครับ
นะคะ
เพราะว่า
หมดเชือกไปกี่ม้วนแล้วเนี่ย
ตอนบ่ายค่ะ
มันจะ
นับบ่ได้แล้ว
ไม่แน่น
สองกระสอบอ่ะ
ต้องก็สอบแล้วบอก
เออ
พี่นวลสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องถามม้วนหมดถามกระสอบ
เปล่า
หนูซื้อมาเป็นเนี่ยแพ็คนึงอ่ะ
ว่า
เออแพ็คนึงมันมีกี่ม้วนล่ะ
นะคะ
ซื้อมาหามาคือพ่อยังล่ะ
บน เมาเชือกฟางหมดสองหมู่บ้านแล้ว
นะคะได้กินน้ำแดงมาแล้วค่ะ น้ำแดงมาให้แล้วเนาะตอนนี้สาววินขออนุญาตมาเข้าน้ำก่อนนะคะ
โน้ตนั่นยังกิ้งมาหาเจ้าล่ะ
เมื่อยนะคะ ขออนุญาตมาเข้าน้ำก่อนเนาะ
แล้วให้ถึงเต่างอยเด้อบ่ ถึงเต่างอยอย่ามาเป็นรถเลยเด้อเนาะ
คุณแตงหัวใจพลังบวกนะคะท่านแตงเนาะคุณแตงท่านแตง
ซื้อมาหาม้วน
นะคะเห็นท่านแตง
เฮ็ดม้วนจังซี่อยู่ดอกอย่างนี้
เนาะ สวัสดีค่ะ เรา
ลูกอันนี้น้อยไป
คุณน้อยสวัสดีนะคะ
น้อยไปก็มัดไปอีก
นางเอก
เด้อแม่
ก็ไม่พลาด
โอ
ใช่ค่ะนาง้เอกสาวนะคะไม่พลาดการมัดฟางนะคะ
มาช่วยอีก
มือกระพองเลย ไม่จังซี่ปยานี้จังเลย
ขอบคุณนะคะท่านแตง
ต้องมัดรอบที่สองนะครับ
เหนื่อยแล้ว
1,000 ไลค์นะคะ 1,000 ไลค์ก็จะลงแล้วล่ะค่ะ
แนะนำมาให้
กดไลค์ 1,000 ไลค์แล้วก็จะลงแล้วนะคะ
เชือกเลยนะ คุณ
อืม
พลังบวกนะคะ
จะไม่พอ
เข้าน้ำก่อน
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าอยากให้แน่นต้องแบบนี้นะครับสองรอบนะครับ
มี เข้า นวล
อย่างน้อยนะครับ สองรอบ
ห่อนเนาะขั้นนั่งนะคะฟัง
นะ มันใหญ่กว่าชาวบ้านเขาหรือเปล่า
ไม่เดี๋ยวเขามีคน
ไอ อันนี้มันอะไรนะน้องเพิ่งกินอิ่มใหม่
ต้องกินอิ่มใหม่ๆ
ๆน้องกินอิ่มใหม่ๆยังไม่ได้ออกกำลังกาย
คุณเธอคุณนี่หัวใจพลังบวกนะคะ
นั่นเห็นไหมเขากินอิ่ม
นะคะ คุณน้องสวัสดีค่ะคุณยุทธนานะคะขอบคุณที่ให้หัวใจพลังบวกนะคะขอบคุณ
มาก้อนต่อไปนะครับ
หมดอีกแล้วเหรอ
หมดอะไรอีก
เชือก
คือเชือกฟางมันเป็นเส้นเล็กนะครับ ถ้าเป็นฟางแบบหนาๆมันจะมัดง่าย อันนี้มันจะเป็นเส้นเล็กเวลามันมัดแล้วมันมัดยาก
มันบาดมือนำแบบนี้นะมันต้องเส้นฟางที่เป็นแบบเป็น
ใช่ หนาๆ
ยากๆนะ
เออนั่นแหละต้องเป็นใหญ่ๆนะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าฟางยิบกระสอบ
อ๋อมันก็เป็นแบบแบนๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ มันจะมัดไม่
เป็นเปเปไง
เออ
เวลาเรามัดเราก็เทออกได้
อันนี้มันเป็นฟางห้อยกระสอบ
ข้าวนี้
เวลาเอามีดมันบาดมือแบบนี้
อันนี้ต้องระวังบาด
เนี่ยบาดมือ
หาอะไรได้แล้วก็ใช้ไปหมด
เอาเท่าที่มีไปก่อน
ออกบังกันเนาะ
ค่ะเอาไว้ทำ
แอนนุกี้
เอาให้เสือ QC บอก
สวัสดีทุกท่านนะคะแม่นะคะ
อ่ะมาดูมัดต่อไปนะครับ
นั่นแหละแม่จะได้ไม่ต้องเจ็บมือมากให้เสือมัดอีกทีนึง
คุณช่วยชมพู่นะคะคุณ ดาริกาพร
แล้วทำเป็นรูปร่างให้เสือ
คุณนกเล็กคุณซัมซุงนะคะคุณลีลา
เดี๋ยวดู FC แป๊บนึงนะคะ ขอให้ทำงานสำเร็จนะคะทางครอบครัว
ชาติยาสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวจะย้ายมาเหนือเขายังไม่รู้นะคะ
แม่หนิงทำหลวมแล้วใช่ไหม
FC จะเตรียมกันแล้วรอค่ะนะคะ
หรือว่าจะเอาอีกรอบนึงคนเดียว ทำสองรอบคนเดียวเลยเหรอ หรือว่าเอารอบเดียว
ทำแค่นิดเดียวมือยังแดงเลยพี่
แล้วทำไม่ได้แล้วให้เสือทำ
ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะคุณ
มันต้องมีถุงมือด้วยนะคะเพราะว่า
ทุกช่อง
เท่าที่แบบลองทำสองอันคือ
สู้ๆขอบคุณนะคะ
ถ้ามีถุงมือเหมือนคุณยายสมอนก็จะ
ไม่ต้องเอาย่าหนิงต้ม
นั่นเพราะว่า
จ้ะ กลับไปก็ไม่ได้
ฟางมันสามารถ
ไปบ้านที่ทำอย่าง
บาดมือได้นะคะ รอยเลือดอาจจะไหลได้ต้อง
ก็หาค่ะ
ใช้ความระมัดระวัง
เดี๋ยวเราจะมัดจนกว่าฝนจะมา
แล้วก็เชือกฟางด้วยนะคะเพราะว่าต้องใช้เชือก
ฝนมาก็
น้องใบบัวอยู่นี่อยู่บ่
ม้วนๆนะคะแล้วก็ต้องใช้แรงดึงเพื่อที่จะให้มัน
จะมีฝนไหมแม่
เป็นก้อนนะคะเป็น
ใครพยากรณ์อากาศมาได้ไหม
ก้อนแล้วก็ม้วนเข้าหากัน ถ้าดึงแรงก็ต้องดูจังหวะด้วยนะคะไม่งั้นอาจจะโดน
สวัสดีทุกท่านครับผมนะฮะไม่ได้ อ่านคอมเมนต์เลยเนาะนะอยู่กับแอดมินนะฮะ
เชือกฟางแล้วก็ ตัวของฟางอีกนะคะถึงจะ
เราเร่งงานของเรานะฮะ
แต่ว่าตอนนี้พี่ๆแม่ๆทุกคนคือ ขยันขันแข็งกันมากนะคะ
ค่ะ
ใครเหนื่อยก็สลับกันพักดื่มน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปเนาะ
นี่นะฮะ ต้องให้มันแน่น
กดไลค์ให้ทุกคนเลยนะคะคุณวิไล คุณมันนี่นะคะ
มะนาวลองมัดดูสิคะ
ครับผม
เพราะว่าหุ่นอย่างมะนาวน่าจะมัดแข็งแรง
ใช่ไอ้ใจมัดแน่น
ใช่ครับผมเคยมัดข้อมาก่อน
มาหนูถ่ายให้
แข็งแรงแล้วก็มัดแข็งแรงแต่มือเราพองจริงแม่น
เขาจะเป็น QC ก็ได้ได้มันบาดมือเนาะ
สวัสดีคุณยายศรีค่ะขอบคุณหัวใจจากคุณสุนทรี
พี่ พี่มานะ
ฟังเล็กค่ะ
และคุณราตรีด้วยนะคะ
บำเพ็ญประโยชน์ตั้งแต่วันนี้พี่
ใช่
เก็บนะโอ้ย
ต้องเรียกพี่มานามาบำเพ็ญประโยชน์ใช่ไหม
อดิศรช่วยไปช่วยตรงเสือมัดก็ได้อดิศร อดิศร
ครับผม
ไปช่วยตรงเสือมัดให้มันแน่นๆนะตรงนี้ให้ผู้หญิงทำแบบหลวมๆเป็นรูปร่างพอ
อ๋อจะย้ำ
ผู้ชายไปตรงเสืออีกรอบนึงให้มันแน่นน่ะ
อ๋อเขากินตอน
ได้ได้ครับ
ตรงนี้ให้ผู้หญิงทำ
นั้นเหรอคะกินอยู่จ้ากินแล้ว โอ้ยอยากกินน้ำเด้อ
นั่น อ๋อยังหนิงไม่ได้น้ำเหรอ
คุ้มครองทุกคนด้วยค่ะ
ไม่ได้น้ำ
อ่ะเดี๋ยวเสร็จมันนี้ก่อนนะครับ
คุณสมบัติคุณเบอร์ริสนะคะ
มันต้องมัดสองรอบมันถึงจะแน่น
ใช่ไม่ต้องมัดสองรอบ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ค่ะคุณริมรินนะคะ
ก็ตามกำลังนะคะผู้หญิงก็จะ
โอ้มีคนจ่ายค่าเช่าให้นางรำแล้วบอก
มัดเป็นก้อนเล็กๆก่อนมัดเล็กๆก่อนนะคะแล้วค่อย
จ่ายค่าเช่าบ้านให้นางรำ 10 เดือนเลยนะคะปะทู
ทำให้เป็นมัดใหญ่
เอาสิไปอยู่ก่อนคุณจังไดค่ะ
ในรอบที่สองนะคะก็ต้องใช้
อยู่รอนางรำได้ไหมคะ
กำลังนะคะจากพี่ๆผู้ชาย
ต้องได้สิเนาะ
สวัสดีคุณจันตนานะคะคุณปานีสู้ๆคุณสมศรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ FC ต้องไปถามว่าไปอยู่รอเพราะว่าเราเป็นนางรำอยู่แล้วไปอยู่ได้เลยบ่ถามเขาเบิ่งเลยเด้อ
เนาะ ไปนอนรอรำเลย
ไปวันไหน
แล้วคุณแล้วเนาะแม่
ฝากพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ
มันไม่ได้ไปง่ายแล้วเหนื่อยไหมครับน้องไม่ออฟไม่เหนื่อยค่ะมีแล้วจ้าที่นอนก็มีโอ้
พวกเราทุกคนนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะพี่ยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยนะคะ
คือคักเนาะคุณ รัตนาแสนจ้าเนาะ
ใครที่ไลฟ์หรือใครที่ทำคลิปนะคะก็
ถามในเด้อว่าให้ไปนอนตั้งแต่มื้อใดเป็นต้นไปแล้วจะไปแล้วไปนอนโลด
อย่างน้อยๆนะคะเข้าไปกดไลค์นะคะ
ห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยบ่ค่ะพร้อมที่นอนหรือเปล่า
ช่องนะคะจะได้ มีกำลังใจในการทำงานนะคะ
อ๋อครับเลยเนาะบัดนี้
โอ้มันยาวของพี่ยาวเกินไป
สู้ต่อ
นอนได้กี่คนคะ FC บ้านหลังนั้นนะคะ
ไปกันเหรอ
คุณรัตนาแสนจ้า นางรำได้กี่คนเนาะวันนี้คือตาคักแท้
เนาะ
แม่ออฟน่ารักจังค่ะขอบคุณนะจ๊ะ
สวัสดีคุณใหม่นะคะคุณใจมณีนะคะพี่ธนสลมสวัสดี
ขอบคุณ
ป้าลี
ค่ะรักทุก
ทุกท่านนะฮะ
เสริมป้าลี
คนนะคะร่วมด้วยช่วยกัน
เป็นจังไดแน่ขอบคุณหลายๆเด้อนะเข้ามากดไลค์ให้
เสริมกาแฟ นะคะ ก็นิ่มและทุกท่านที่ร่วมมือช่วยกันที่กิ่งฉัด
การมัดจะแบ่งเป็นสองแผนกนะ แผนก section หนึ่ง
กดไลค์ให้ไม่ออฟแล้วจ้าคุณน้อยนะคะสวัสดีจ้า คุณรัตนา
อดิศรนะแบบแน่นหรือไม่แน่นนะของอดิศรนะ
ทั้งสองเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นมันไม่แน่นนะเนี่ยี
ป้าล มาค่ะผม
ใส่ทั้งสองเลย
บ้านหลังใหญ่อยู่นะคะที่ป้าแตนไปดูบ้านใหม่ด้วยโอ้เหรอคะ
โอเลี้ยง
อันนี้รู้แต่ไม่ออฟก็ดู
อ๋อผู้ใหญ่เลี้ยงไม่ใช่โอเลี้ยง
จ้าโอ้
ใครยกมือเมื่อกี้นี่5
ประกัน
คนมารับโอเลี้ยง
โอ้ยมาแล้วน้ำคอแห้งเด้
อ้าวเลือกเอา
พอแห้งแล้ว
ครับผม
พี่เลย
ใครยกมือเมื่อกี้นี่ ครับผม อ้าว เอาไหน
เอายืมให้แม่พี่นี่สักหน่อย
ตอนนี้เอาน้ำมาเสิร์ฟนะครับ
จ้างเองกับป้าแอน โอ้
ที่เลยนะครับ
เอา
โอ้
โอ้
มี แม่พี่นวัน
น้องพ่อ
ก็นั่น
พ่อครอบครองนอนในรถหยอกหยอกโอเคจ้านะคะนอนหลบไปได้ค่ะคุณแม่เราไม่ได้ซีเรียสหรอกจ้ะ
อยู่ประเทศอะไรเนี่ย
ก็ไปเอาน้ำไป
ไม่รู้จักเชือก เชือกฟาง
แล้วไปเอาเงินมาจ่าย
เขาเรียกเชือกฟาง
เชือกฟางเออฟางอันนี้
เอาน้ำไป
ฟางอย่างเดียวมันก็คืออย่างนี้ดิ
ท่านยกมือห้าคน <laughs> บอกพ่ออีกบ่ย่างเด้อคนนี้เด้อ
เก็บหอมรอมริบทีละนิดทีละนิด
เอามาเป็นขวดดีไหมพี่
พี่โจ้จะได้ไปซื้อเชือกอีกเนี่ยมันพอ
เป็นขวดนะมาเทใส่โหลด
มาเติม
เอามาเติม
แม่
ลูก2 บาทมันก็เบิด
ของแก้วมีของใครของมันแล้ว
โจ เจ้าไป พ่อว่าบักนุยังหาบักนุบ่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ ติดต่อไอ้นุยังบ่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้
นี่แหละเขาเรียกวิถีคนรวย
เดี๋ยววันนี้หน่อยสวัสดีครับ นี่มันก็มีนะแม่มันเห็น2 บาท เลิกแล้วเบิดแล้ว
สวัสดีครับน้องแพม
มาทำอะไรกันนี่นะ
มัดเชือกมัดฟางนะครับ
ตูมตามเข้มมา
อ่ะ
ซื้อจะน้ำโค้กขวดใหญ่นะลูก
นี่นะครับ เดี๋ยวจะ ย้ายไปมัดช่วยพี่เสือฝั่งนู้นนะครับมัดย้ำสาวๆกันนะครับ
เอามาไว้ท่าโต๊ะแล้วหนูเรียกไปทางไหน
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ adisornfamily ด้วยนะครับนุกกี้แฟมิลี่ขอบใจเดอ Official ครับ
100 ก็ได้
ซื้อ ใหญ่แบบนี้ด้วยกัน
ติดได้ทั้งวัน ประมาณ100แล้วพ่อ
สองขวดสี่ขวด
ไม่ได้จะขวดแล้วไม่ได้เอา200นั่นน่ะ
เอาไปจ่ายแม่บุญถิ่นเลย